ก็ดีใจอะพี่
เออ
ก็มันสองสมัยอะ
อืมอืม
ปีแล้วผมก็อยู่ในชุดที่แชมป์ไงมันก็ดีใจมากๆแบบมาเล่นในบ้านเขาด้วยแล้วเอาถ้วยกลับโรงเรียนได้อะพี่คิดดูแล้วกัน พี่กัญญาเมืองทองอะพี่
อ่า
ไม่ตั้งใจจะฉีกหรอกมัน
อ่า
อยาก เข้าไปแล้วเขาตัวมันเยอะครับผู้รักษาประตูผมก็อยากเข้าไป เก็บไปดองไว้ถ้าไม่มีที่เล่นถ้าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆเขาก็ดองไว้เฉยๆรับเงินเดือนแบบ academy เราสู้ไปอยู่ข้างนอกเล่นดิวิชั่น2ที่ได้ลงมีความสุขกว่า
มีส่วนกับการที่พ่อ สอนเรื่องนี้ไหมเข้าไปดองเข้าไปเลย
ก็เขาให้แนวทางมาความคิดนะครับ
อืม
เขาให้แนวทางมาผมก็เลือก
อืม แล้วปีหน้าคิดว่าได้เล่นดีสองแน่นอน
ก็ราชประชาธนบุรีกรุงเทพธนบุรีครับ
คิดไงกับการเข้าไปเล่นในลีกดีสองอาชีพแล้ว
ก็เหมือนการนับหนึ่งใหม่เหมือนบอลนักเรียนครับก็ไต่ไปเรื่อยๆเหมือนการนับหนึ่งใหม่
ฝากแฟนๆหน่อยที่จะเห็นเราในลีกอาชีพแล้ว
ก็
ที่จะตามผลงานของเรา
ติดตามได้ครับติดตามได้ครับผลงานราชประชากรุงเทพธนบุรีครับ
ปี2014นี้
ปี2014ที่เตะสนามเหย้าม.กรุงเทพธนครับ
โอเคเซ็นไปปีหนึ่งหรือเปล่า
ฤดูกาลหนึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณครับ